बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่อง YouTube ของมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ ผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้เอามาให้ชม สาม ชิ้น ซึ่งเป็นของที่เราไม่ค่อยได้รู้จักกันนะครับ ผมก็จะนำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องได้ชม เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าท่านไปพบไปเจอตามบ้านคนเฒ่าคนแก่นะครับ ท่านจะได้สะสมได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านได้สร้างไว้อย่างหลากหลาย หลากหลายรูปแบบพุทธคุณนั้นเข้มขลังทุกรูปแบบนะครับ เป็นของหายากเป็นของที่มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้พี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีเรื่องราวที่อยากจะพูดคุยกับผม อยากจะแนะนำกับผม หรือว่าอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แหละนะ แต่ว่าต้องเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทร ห้ามเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาด มันเป็นไลน์เก่าแล้วผมเข้าดูไม่ได้ ต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับ อันนี้หมายเหตุเลยนะครับ หรือพี่น้องท่านใดที่ชมผมจบแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมทำออกมาเป็นประจำ เพราะวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมนี้เป็นวัตถุมงคลที่ ดูง่ายสบายตามีประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนนะครับ โอเคเข้าสู่เรื่องราวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา พระ ชุดหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระเนื้อผงเนี่ยเป็นพระเนื้อดิน ที่จะมาให้ท่านชมวันนี้นะครับ เนี่ยสององค์นี้ ผมได้มาจากบ้านที่เป็นตระกูลลูกศิษย์ของท่านนะครับ เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับเนี่ยพระชุดนี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ เนื้อผงสีขาวกับเนื้อผงสีออก เหลืองๆนิดนึงนะครับ ก็จะ เล่าให้ฟังว่าพระชุดนี้นะครับ เป็นพระที่หลวงพ่อท่านได้สร้างไว้หลากหลายรูปแบบประเภทเนื้อผงเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะให้ชมตามหนังสือไปแล้วกันนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของวัดหนองบัว อันนี้นะครับเนี่ยเป็นหนังสือของวัดหนองบัว นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นพระเนื้อผงอันนี้ก็เป็นพระเนื้อผงเหมือนกัน ท่านดูนะว่าพระเนื้อผงที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้นั้นหลากหลายเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นรูปหล่อเออเป็นพระเนื้อผงที่มีรูปหลวงพ่อลอยองค์อยู่นะครับด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะครับเดี๋ยวได้ให้ดูทางนี้ อ่า ทางทางด้านนี้นะครับนี่ เนี่ยเป็นแบบนี้ เอ่อผมจะให้ผมจะ แยกเป็นนิยามก็แล้วกันนะครับเป็นสไตล์ของผมนะครับพิมพ์เนี้ยผมถือว่าเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิม พิมพ์คอยาวนะครับอันนี้เป็นพิมพ์คอยาว แต่พิมพ์นี้ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์คอสั้นเห็นไหมครับพิมพ์คอยาวกับพิมพ์คอสั้นนะครับ นี่เป็นพระเนื้อผงสร้างในราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับในยุคสงครามโลกเลยทีเดียวนะครับ นี่ อันนี้ด้านหลังจะมียันนะครับด้านหลังจะมียันแล้วก็สร้างไว้ได้หลากหลายรูปแบบมีสมเด็จมีพระคล้ายๆกับ เนี่ยเป็นพระใบพุทราอย่างเงี้ยนะพิมพ์ อย่างนี้ก็มีที่มีกรอบที่มีกรอบกระจกล้อมรอบที่มีซุ้มล้อมรอบแบบนี้ก็มี นะครับ ซึ่ง หนังสือปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยมีแล้วเขาไม่รู้จักกันแล้วนะครับ มีแต่หนังสือในยุคเก่าๆโน่นในยุคประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบขึ้นมานะครับแต่ยุคหลังๆที่แต่งเป็นหนังสือมานี่ก็ไม่รู้จักพระหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับ ไม่รู้จักพระเนื้อผงพระบางประเภทนี่จะค่อยๆสูญหายไป นะครับอย่างเช่นพระเนื้อดินพระเนื้อผงเนื้อชินตะกัวหรือแม้กระทั่งพระเนื้อเมฆพัดอะไรพวกนี้นะครับของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยเอามาให้ท่านได้ชมบันทึกไว้เป็นวิดีโอนะครับ บันทึกไว้เป็นวิดีโอเพื่อ ให้ท่านเข้าใจว่าพระเหล่านี้มีมีมานะครับมีมีเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วมีประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนด้วยนะครับ ก่อนจะดูตัวจริงเดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้นะฮะถ่ายภาพไว้เดี๋ยวจะให้ชมว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ พิมพ์นี้ผมเรียกว่าเป็นพระหลวงพ่อเดิม ที่มี ท่านนั่ง ท่านนั่งเป็นแบบนี้นะครับนั่งเป็นรูปลอยองค์นะฮะด้านล่าง จะมีฐาน บางๆนะครับแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิม เนื้อหาจะมีสีขาวนะฮะมีสีขาวสี เหลืองๆหน่อยนะครับ สีออกแดงๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านจำหน้าตาหน้าท่านจะแหลมๆอย่างนี้คอท่านจะยาวหน่อยนะครับอันนี้สำหรับพิมพ์นี้ผมเรียกว่าพิมพ์เนื้อผงหลวงพ่อเดิมคอยาวนะครับ เดี๋ยวให้ดู อีกด้านหนึ่งนะครับนี่เป็นอย่างนี้ เป็นพระเนื้อเก่านะครับพระเนื้อเก่า นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ พระชุดนี้เป็นพระพิเศษก็คือมีเส้นเกศาหลวงพ่อด้วย เนี่ยมีเส้นเกศามีเส้นผมของหลวงพ่อนี่เห็นไหมครับมีเส้นผมหลวงพ่อผสมลงไปในเนื้อ ต้องบอกว่า พระที่ผสมมวลสารอะไรต่างๆมากมายนี่นะครับโดยเฉพาะผงพวกนี้เป็นผงพุทธคุณนะครับ เขาเขียนด้วย ยันตรีนิสิงเหแล้วก็มีผมมีผงหลวงพ่ออ่อน วัดหนองไผ่ มาผสมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วหลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็เส้นเกศาหลวงพ่อเดิม เนี่ยนี่เส้นเกศาเห็นไหมครับเส้นเกศาบางคนไม่รู้จักก็เส้นผมนั่นแหละนะครับนี่เส้นผมหลวงพ่อเดิมนี่เห็นไหมครับเนี่ยผสมอยู่ในนี้ ซึ่งเป็นของที่หายากมากเนี่ยเป็นของที่หายากนะครับนี่เส้นเกศาหลวงพ่อเดิมนะนี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อหาเนี่ยจัดจ้านนะเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับ ดูใกล้ๆนี่เส้นเกศาหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับนี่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 เส้นเกศาหลวงพ่อเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงนะเดี๋ยวจะให้ดูตัวจริง แกะออกมานะครับ พระเหล่านี้เราต้องได้มาจาก ตระกูลที่เขาเก่าแก่จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์นี้ก่อนเริ่มต้นที่องค์นี้นะครับองค์นี้ผมเรียกว่าเป็นพิมพ์คอยาวนะครับเป็นพิมพ์คอยาว นี่เห็นไหมครับเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับ เป็น นี่ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะครับอยู่ข้างล่างนี้ นี่สร้างในราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเกศานะครับเป็นเส้นผมหลวงพ่อเห็นไหมครับนี่นี่เส้นผมหลวงพ่อนี่ผสมอยู่ในนี้ ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะครับ อะไร อะไรที่มีเกี่ยวกับเรื่องสรีระของท่านผสมอยู่ในนี้โอ้โหนะครับอย่างเช่นมีดหลวงพ่อน้อยก็ด้ามที่ในด้ามมีดก็จะมี อัฐิของหลวงพ่อเดิมผสมอยู่ในนั้นด้วยเป็นผงอัฐิหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เนี่ย เป็น เส้นเกศาหรือเส้นผมของหลวงพ่อเดิมนี่เห็นไหมครับ อยู่ในนี้เลยนะครับนี่เส้นผมหลวงพ่อเดิมอยู่ในนี้เลย ก็เรียกว่าหายากสุดนะนะหายากสุดด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับด้านหลังเป็นยันลางๆยันก็จะเป็นยันแบบในหนังสือนี่นะครับมันมันยันไม่ค่อยชัด ยันไม่ค่อยชัดนะในหนังสือนี้ก็ไม่ชัดเห็นไหมครับ เนี่ยยันแบบเนี้ย เป็นยันที่ เนี่ยยันแบบเนี้ยก็จะจะไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับ นี่จะไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะ อ่ะนี่ดูนี่ เป็นพระที่หนานะครับเป็นพระเนื้อผงเก่านะเลี่ยมทองสบายเลยนะอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีเส้นเกศาของหลวงพ่อเขาเรียกว่ามี เนี่ยเส้นเกศาหลวงพ่อที่ท่านโกนทุกวันพระสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำหนึ่งเนี่ยท่านโกนเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็จะเก็บเส้นเกศาของท่านไว้ เนื่องจากว่าเป็นของที่ทรงคุณค่าของครูบาอาจารย์นะครับ บางส่วนท่านก็ได้เอาไปบรรจุไว้ในด้ามมีดมั่งใน พระในวัตถุมงคลอื่นๆมั่งแต่เนี่ยเอามาผสมกับ พระเนื้อผงของหลวงพ่อเห็นไหมครับหายากมากนะครับนี่เส้นเกศาเต็มเลยนะครับ เส้นเกศาเต็มเนี่ยองค์นี้สวยๆนะครับ สวยมากเนี่ย ผงเก่าผงแห้งเลยนะครับ ผงพวกนี้เป็นผงพุทธคุณเมตตามหานิยมนะครับเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับเนี่ย สำหรับค้าขายติดต่อธุรกิจพกติดตัวห้อยคอติดตัวเนี่ย ถือว่าเป็นของที่เป็นมงคลยิ่งนะฮะเป็นเส้นเกศาของหลวงพ่อเนี่ยเส้นเกศาหลวงพ่อเป็นเนื้อผงของหลวงพ่อแล้วผสมกับเนื้อผงของหลวงปู่อ่อนหลวงพ่ออ่อนวัดหนองไผ่นะครับส่วนมากหลวงพ่ออ่อนที่ท่านจะเก่งเรื่องผงนะครับ เอามาดูอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เป็นเนื้อออกสี เขาเรียกว่าสียังไงอะสีชมพูชมพูหรือจะเรียกว่ายังไงดีนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์คอสั้น เป็นพิมพ์คอสั้นนะระหว่างพิมพ์คอยาวกับพิมพ์คอสั้นเดี๋ยวท่านดูนะครับ นี่อันนี้คอจะยาวหน่อยอันนี้คอจะสั้นจะเห็นไหมครับ คอจะสั้นก็จะเห็นพวกสังฆาติเห็นพวกอะไรนี้ชัดเจนแต่สำหรับพิมพ์คอยาวนี้ก็จะไม่ค่อยชัด สักเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ผสมเส้นเกศาเหมือนกันนะครับบางองค์บางองค์ไม่มีนะครับบางองค์ไม่มีเนื่องจากว่าเส้นเกศาอาจจะ ผสมไม่ไม่เข้าหรือว่ามีน้อยนั่นเองนะครับแต่สำหรับองค์นี้ องค์นี้ด้านหลังก็มีจานมียันชัด แล้วก็มีเส้นเกศาโผล่มาเส้นเดียว นี่ นี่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 บริเวณเนี้ยนะครับ เนี่ยบริเวณเนี้ยเส้นเกศาหลวงพ่อนี่โผล่มาเส้นเดียวเลยนะนี่นี่นี่นะครับเส้นเดียวเลยเนี่ย แสดงว่าเส้นเกศาที่ผสมลงไปแต่ในแต่ละองค์แต่ละองค์นั้น บางองค์เยอะบางองค์ไม่มีบางองค์มีนะครับแต่โชคดีที่สององค์นี้มีนะ โชคดีที่สององค์นี้มีและผมมีทั้งสองพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์คอยาวกับพิมพ์คอสั้น เนี่ยท่านเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับท่านสังเกตว่าคอ ของท่านไม่เหมือนกันนะเห็นไหมครับนี่ บางองค์เนื้อขาวบางองค์ก็จะออกเนื้อดำๆด้วยนะบางองค์ก็จะออกเนื้อดำๆก็มีนะครับ เนื้อดำๆเนื้ออย่างนี้ก็มีเนื้อขาวๆอย่างนี้ก็มีนะครับโซนโซนนะครับโซน โซนโซนออกดำๆหน่อยก็มีโซนออกสี ชมพูชมพูหน่อยก็มีโซนออกสีขาวหน่อยก็มีนะครับแล้วก็มีทั้งพระแบบที่เป็นพระนางพญาก็เป็นพระเนื้อผงแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ พระนางพญาแล้วก็เป็นพระสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเป็นพระสี่เหลี่ยมหลวงพ่อเดิมมีรูปหลวงพ่อเดิมแล้วเป็นพระสมเด็จ นะเป็นพระสมเด็จคล้ายๆกับซุ้มกอก็มีนะคล้ายๆกับซุ้มกอ อ่าเป็นลักษณะไอ้เหมือน นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะ นี่แบบนี้ อ่าแบบแบบเนี้ย จะบอกว่ายังไงนะนี่นี่เป็นแบบเนี้ยคล้ายๆกับแบบเนี้ย ที่มีโค้งๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเป็นเป็นแบบเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นยันตัวเดียวกันอ่าเนื้อหา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าท่านไปพบเห็นอยู่ตามบ้านคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายแบบนี้นะครับหรือว่าไปพบในสนามพระ ที่เขากองกองแล้วเขาไม่รู้จักนี่แบบนี้เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นความโชคดีเลยทีเดียวนะครับเก็บไว้เลยนี่นี่เก็บไว้เลยเห็นไหมครับ นี่เก็บไว้เลย นี่ เสน่ห์ลึกหายากนะครับเสน่ห์ลึกแล้วก็หายากไม่ค่อยได้พบเจอในนิตยสารในหนังสือ รุ่นใหม่ๆนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่รู้จักนะคนที่เขียนหนังสือแล้วคนที่รวบรวมหนังสือเนี่ยก็เป็นคนในยุคปัจจุบันเนี้ยในยุคปัจจุบันนี้ก็จะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมากนะครับว่าพระหลวงพ่อเดิมมีมีอะไรบ้างวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมมีอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะรวบรวมเอาแต่รูปเหมือนรูป รูปปั๊มรูปเหมือนปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า เจ็ดสิบ นะครับที่เขารู้รู้จักกันก็มีจะกี่รุ่นล่ะ ปีแปดสิบสองปีแปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบห้า แล้วก็ปีเจ็ดสิบเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็มีดหมอ ตะกรุด มันก็มีไม่กี่รุ่นแต่แต่ความจริงหลวงพ่อท่านสร้างไว้เยอะนะท่านสร้างไว้เยอะนะครับคนใหม่ๆยุคหลังนี้จะไม่ค่อยรู้จักแล้ว ดังนั้นผมจึงได้นำเอาวัตถุมงคลแบบนี้มาเผยแพร่ให้กับพี่น้องได้ชมนะนี่คือลักษณะ พระหลวงพ่อเดิมที่ทรงคุณค่ายิ่งนะครับทรงคุณค่ายิ่งแล้วก็หาได้ยากยิ่งเนื่องจากว่า มันมีการชำรุดได้นะฮะอย่างเงี้ยชำรุดง่ายเป็นผ้าเนื้อผงตกแตกก็มีนะครับ บางคนก็เอาไปฝน <laughs> บางคนก็เอาไปฝนไปอะไรนั้นไปทำน้ำมนต์มั่งไป ฝนให้เกิดเสน่ห์มหานิยมมั่งอะไรประเภทนี้นะครับ แต่แต่เราไม่ต้องไปฝนนะไม่ต้องไปฝนนะครับแค่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนี่ก็เกิดเมตตามหานิยมเกิดความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะพระสององค์นี้มีเส้นเกศาของหลวงพ่อผสมอยู่ในนี้ด้วยถือว่าเป็นของที่หายากบางองค์ไม่มีนะครับบางองค์ไม่มีเนื่องจากว่าเส้นเกศาผสมอาจจะไม่ได้ บางเนี่ยอย่างเช่นองค์นี้มีมีองค์มีเส้นเดียวอย่างองค์นี้มีหลายเส้นอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาเวลาสร้างเนี่ยก็อาจจะสร้างจำนวนมาก อาจจะสร้างจำนวนมากแล้วก็เส้น เขาผสมผงมันไม่เข้ากันนะฮะไม่เข้ากันก็เลย บางองค์ก็อาจจะไม่มีได้นะครับ แต่ว่าสององค์นี้โชคดีมีนะครับ เนี่ยดูความเก่าดูความ ดูความที่เขา คือผ้าชุดนี้จะไม่คมนะจะไม่คมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะจะไม่คมนะครับไม่ว่ายันด้านหลังก็ลางๆแบบนี้นะครับ จะหาคมยากนะฮะจะหาคมยากทุกพิมพ์นะครับ มีหลากหลายพิมพ์นะฮะทุกพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จไม่ว่าจะเป็นเหมือน พระกรุวัดใหม่ปากบาง ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ หรือว่าเป็นพระนางพญาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยคมนะจะไม่ค่อยคมเนี่ยเราจะเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยจะหน้าตาจะไม่ค่อยชัดนะครับองค์นี้เป็นองค์พระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมพิมพ์คอยาวอันนี้เป็นพิมพ์คอสั้นท่านดูว่าคอของท่านหน้าตาของท่านก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้สองพิมพ์นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่หายากนะครับเอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้ เนี่ยถือว่าเป็นของที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับเราต้องเก็บ ไว้เป็นประวัติศาสตร์แบบนี้เพราะว่าคนรุ่นหลังไม่รู้จักเลยนะ ทีนี้ผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นพระยุคต้นนะเป็นพระยุคต้น ที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างออกมา เป็นพระเนื้อดินนะเป็นพระเนื้อดินแล้วก็ จุ่มรัก พระเนื้อดินจุ่มรักนะครับ ลักษณะคล้ายกับพระกรุวัดลิงขบนะแต่ว่าไม่ได้เหมือนพระวัดลิงขบนะพระวัดลิงขบเนี่ยเนื้อเนื้อหาเนี่ยจะหยาบๆนะมีทรายมี อะไรเยอะนะครับแต่ว่าพระเนื้อดินของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นพระเนื้อดินเป็นพระเนื้อดินเผานะครับแล้วก็จุ่มรักนะจุ่มรักบางองค์ถ้าไม่ค่อยได้ถูกใช้ถูกอะไรเนี่ย รักจะอยู่ครบบางองค์ก็รักล่อนรักล่อนเนื่องจากว่าจุ่มนะฮะแต่องค์นี้เนี่ย องค์นี้ถือว่ารักอยู่ครบเนื้อในเนื้อในเนี่ยเป็นดินแดงนะครับเป็นดินเผาดินแดง เส้นรัศมีนับได้สามสิบเอ็ดเส้นนะฮะรอบรอบองค์พระเนี่ยนะครับทั้งล่างทั้งบนทั้งข้างเนี่ยนะครับนับได้สามสิบเอ็ดเส้นนะครับ ด้านหลังก็จะออกอุ้มๆนิดนึงนะฮะ บางองค์ก็จะมีรอยไม้เจาะเหมือนเหมือนพระลิงเหมือนกุพระวัดลิงขบนะครับ นี่บริเวณนี้เป็นพระที่ท่านได้สร้างออกมาในยุคต้นๆนะครับเป็นพระที่ท่านได้สร้างออกมายุคต้นๆพระแบบนี้ก็หายาก เมื่อสมัยประมาณ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าๆนี่ผมไปเดินตามท่าพระจันทร์นี่นะครับ เขาก็จะมีแผงพระที่ตั้งอยู่ริมฟุตบาทนะฮะเอามากองกองบนริมฟุตบาทมีโต๊ะเตี้ยๆมาตั้งกองกองกองสมัยก่อนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ บรรยากาศที่ผมชอบมากนะครับที่ผมชอบทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่งตรง พิพิธภัณฑ์หรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะท่าพระจันทร์ ไปถึงนู่นท่าช้างนู่นฮะ ทั้งสองฝั่งถนนก็จะเต็มไปด้วยแผงพระ ที่ชาวบ้าน เขาเอาพระมากอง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 นะฮะผมก็จะไปเลือกเก็บ ได้พระที่คนไม่ค่อยรู้จักโดยเฉพาะคนหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมตามเก็บพระหลวงพ่อเดิมแบบนี้เป็นกองเลยตอนนั้นองค์ละสามสิบสี่สิบห้าสิบ ผมก็เก็บไว้เยอะเลยนะเก็บไว้เยอะเพราะคนไม่รู้จักไงนะคนไม่รู้จักผมก็เก็บแบบนี้ไว้เพียบเลยนะครับเป็นพวกพระเนื้อชินตะกัวก็เช่าไม่แพงสมัยนั้น แต่ตอนนี้เริ่มมีคน เอาวัตถุมงคลแบบนี้มาเผยแพร่ก็เริ่มมีคนรู้จักนะครับ เรื่องพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ได้ต่างจากวัตถุมงคลชิ้นละล้านของหลวงพ่อเดิมนะครับราคาหลักล้านหลวงพ่อเดิมนี่วัตถุมงคลแบบนี้ เขาราคาไม่ได้สูงมากนะเพราะคนไม่รู้จักแต่บอกเลยว่าล้ำค่าหายากพบเจอยากนะครับ เป็นพระยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู ในหนังสือเป็นในหนังสือเก่าๆเนี่ยคนจะรู้จักนะอ่านี่นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ อ่า นี่แบบนี้ แบบองค์นี้แหละครับนี่แบบองค์นี้ ด้านในเนื้อดินเนี่ยเขาจะออกแดงๆนะครับแต่ด้านนอกเนี่ยจะเป็นจะเป็นพวกลักนะฮะแล้วลักนี้ลักจะเก่ามากนะครับลักจะเก่ามากอย่างเช่นองค์นี้ก็จะมีรอย อ่าลักที่มันร่อนนี่ไหมครับนี่นี่ลักที่มันร่อนเราจะเห็นเนื้อดินด้านในเนี่ยแดงนะครับ ส่วนเส้นรัศมีนะฮะนับได้เลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เส้นนะครับ แล้วก็พระลักษณะเป็นแบบนี้นะ นี่พระลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับองค์นี้สวย นี่ หูนี่สองข้างจะยาวประบ่านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเลี่ยมเก่ามานะครับเลี่ยมเก่ามาแบบนี้ สวยงามนะครับแบบนี้ อืมอันนี้คือสภาพที่เขาแขวนมานะครับ สภาพที่เขาแขวนมา เพราะฉะนั้นเฉพาะกรอบนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับ แบบนี้ก็เป็นของที่เราพบเจอได้ยากยิ่งนะครับ พบเจอได้ยากยิ่ง คนไม่ค่อยรู้จัก แต่เวลาเราไปรู้จัก เวลาเราไปเห็นนี่ บาง บางทีเขาบอกว่าวัดลิงขบอะไรพวกนี้เราก็ไม่ต้องไป เราเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ วัดลิงขบคนละเรื่องนะฮะ วัดลิงขบนี่คนละอย่างกันนะฮะ วัดลิงขบเนี่ย คนละเนื้อกันเลยนะฮะ คนละเนื้อ คนละอันนี้กันนะฮะ อันนี้เป็นวัด หนองโพพระหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ สวยมากเห็นไหมครับ นี่แบบนี้แหละนะครับ เรียกเรียกว่าเป็นพระเนื้อดิน เนื้อดินคลุกลักหลวงพ่อเดิม แต่นี่เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิม นี่ลักษณะแบบนี้ ผมก็เลยแนะนำเอาพระเหล่านี้มาให้ท่านได้ชมนะครับ ว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรท่านเคยเห็นหรือไม่นะครับ ถ้าไม่เคยเห็นเนี่ยท่านก็ต้องจำไว้ว่าลักษณะแบบนี้นะครับ มีหลายทรงนะ มีหลายพิมพ์นะครับสำหรับพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมนะ มีหลายมีมีมีหลายทรงนะครับ แต่ที่เราผ่านหูผ่านตาอยู่บ่อยๆก็เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ แต่คนก็ไม่ค่อยรู้จักอยู่ดีนั่นแหละนะครับ แล้วก็พระทรงเนี่ยยิ่งไม่ยิ่งไม่เคยพบเคยเห็นเลยนะครับ หายาก ดังนั้นผมจึงนำเอามาให้กับพี่น้องได้ชมประมาณนี้นะครับ ก็ วิดีโอนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปทำอย่างอื่นอีกนะครับ จะได้ไปทำอย่างอื่นอีก ก็ น่าจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องที่เข้ามา ศึกษาเรียนรู้ใหม่ๆนะครับ ท่านจะได้ เห็นแบบรอบด้านว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างแบบไหนบ้าง การที่เรา การที่เราเห็นอยู่อย่างนี้เมื่อเราไปเจอเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถสะสมได้อย่างถูกต้องนะ เราจะสามารถสะสมได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ อย่าอย่าเบื่อการฟังอย่าเบื่อการดูนะผมเป็นคนทำยังไม่เบื่อเลย <laughs> ผมเป็นคนทำวิดีโอยังไม่เบื่อผมทำด้วยความสุขนะทำด้วยความสุขทำด้วยความเพลิดเพลินนะเวลาวันวันหนึ่งเนี่ยผมอยู่กับเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมพระเครื่องอะไรพวกนี้อยู่ทั้งวันนะชีวิตผมไม่ได้ คือคือมันไม่ได้มีในเรื่องอื่นมากมายนะชีวิตผมก็คลุกคลีอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กยันยันแก่ <laughs> ตั้งแต่เด็กยันแก่นะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้แต่ก่อนจะจบเนี่ยพี่น้องท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผมหรืออยากจะรู้จักกับผมอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้ ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับหมายเหตุ ห้ามถามเรื่องเก๊แท้ทุกกรณีใช่ไม่ใช่ถึงไม่ถึงเนี่ยนะครับไม่ต้องมาถามนะครับโอ้ยถามเข้ามาวันละเป็นสิบยี่สิบเนี่ยผม อืมผมไม่อยากอ่านไม่อยากดูเลยนะฮะอย่างนั้นนะครับ เรามาคุยกันเรื่องอื่นดีกว่านะครับเรื่องอื่นอย่างเรื่องข้อมูลประสบการณ์เคยเจอเคยอะไรมาสะสมมาอย่างไรอะไรประเภทนี้นะครับเราคุยกันในเรื่องพวกนั้นได้หรือทำความรู้จักกันได้ดีกว่านะครับ หรือพี่น้องท่านใดถ้าชมวิดีโอผมจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับ ที่ผมทำออกมาทุกวันทุกวันนะครับประมาณนี้โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยมีเงินใช้ทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।